ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีภาระหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนโอท็อปนะครับ ในส่วนหนึ่ง ในเรื่องของ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ ตัวของสินค้าต่างๆของโอท็อปนะครับเพื่อที่จะ ให้มีความสามารถในการแข่งขัน และก็พัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ที่มีมูลค่าที่สูงขึ้น ก็หวังที่จะ ให้ กับเยาวชนที่ได้มีนำทักษะนะครับ แล้วก็ได้ทราบมีความเข้าใจเกี่ยวกับการนำทุนวัฒนธรรม มาประกอบกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ พื้นถิ่นนะครับ เพื่อให้ได้มีมูลค่าที่สูงขึ้น มีโอกาสทาง เชิงการตลาดมากขึ้น สามารถเป็นทางพาณิชย์ มีการค้าการขายพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อๆไป
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อผือนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเดิมทีก็ใช้ กกนะคะเป็นวัสดุในการ ทอนะคะทอเป็นเสื่อเป็นผืนๆนะคะแล้วก็ขายทั่วๆไปนะคะจากการที่ ที่ปรึกษาได้ลงไปนะคะ พาผู้ประกอบการนะคะแล้วก็แนะนำในการพัฒนา ตัวผลิตภัณฑ์นะคะโดยการทอเสื่อนะคะโดยสะท้อนถึง ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมนะคะของศรีโคตบูรณ์ล้านช้างเนี่ยนะคะก็ได้นำเอาลวดลายนะคะ ไป ทอเป็น เสื่อนะคะแล้วก็นำเอาเสื่อเนี้ยมารังสรรค์เป็น เฟอร์นิเจอร์นะคะประดับตกแต่งนะคะ เฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะคะก็จะทำให้ เขาได้ ตระหนักนะคะถึงคุณค่านะคะว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยสวยงาม สามารถเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลังๆนะคะได้รับรู้ถึง คุณค่าและความสวยงามของวัฒนธรรมไทยค่ะ
กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อผือ หรือกลุ่มทอเสื่อผือบ้านกุดกระเสียน เป็นบ้านที่มีภูมิประเทศเป็นที่ลุ่ม มีหนองน้ำตามธรรมชาติหลายแห่ง เช่น หนองกุดผือ หนองกุดน้อย โดยแต่ละแห่งล้วนมีวัชพืช จำพวกต้นกกและต้นผือเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้มีการนำเอาวัชพืชเหล่านั้นมาประยุกต์เป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการทอเสื่อสำหรับปูนั่ง ปูนอน พร้อมกับมีการคิดค้น ดัดแปลงให้เกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม จากการย้อมสี และการทอด้วยการเก็บขิด รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น กลุ่มทอเสื่อผือบ้านกุดกระเสียน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เกิดจากการรวมกลุ่มคนในชุมชนที่นำภูมิปัญญาชาวบ้านมาเสริมสร้างรายได้จากวัชพืชทั้งต้นกกและต้นผือที่มีในท้องถิ่น โดยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความเข้มแข็งของกลุ่ม และได้รับการส่งเสริมในด้านต่างๆ จากภาครัฐหลายหน่วยงาน ในการเข้าร่วมโครงการการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรม โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม ศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง กับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 ครั้งนี้ ทีมนักออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้นำลายที่ได้จากการศึกษาวัฒนธรรมศรีโคตรบูรณ์ล้านช้าง มาใช้ในการทอเสื่อ ด้วยวิธีทอแบบเก็บขิด โดยมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากการตัดและคัดเลือกต้นกกสดที่มีขนาดลำต้นเท่ากันไว้ด้วยกัน ก่อนนำไปสอยเป็นเส้นเล็กๆ โดยใช้มีดปลายแหลม การย้อมสีต้องควบคุมอุณหภูมิให้สม่ำเสมอ พร้อมนำกระทะสำหรับต้มใส่น้ำพอท่วมต้นกกที่ต้องการย้อม พอน้ำเดือดก็นำสีที่เลือกไว้มาเทลง แล้วนำเส้นกกตากแห้งที่เลือกไว้ลงย้อม จนเพียงพอสำหรับทอแต่ละครั้ง จากนั้นนำเส้นกกที่ย้อมสีแล้วไปลงล้างในน้ำเปล่า ก่อนนำไปตากแดดจัดๆ จนแห้งสนิทจึงนำไปทอ ในการทอเสื่อกกจะต้องทำการเตรียมกี่ที่ใช้ในการทอให้พร้อม โดยการนำเชือกไนล่อนสำหรับทอเสื่อมาโยงใส่ฟืมจนเสร็จ ฟืมที่ใช้ต้องมีขนาดกว้างเท่ากับเส้นกกที่เตรียมไว้ นำเส้นกกที่ย้อมสีไว้มาทอด้วยการเก็บขิด ให้เกิดเป็นลวดลายสีโคตรบูรณ์ล้านช้างตามที่เลือกไว้ ทอเป็นแผ่นโดยมีขนาดความยาวตามที่ต้องการ จากนั้นนำไปแปรรูปกับไม้ โดยใช้เสื่อกกเป็นวัสดุในการตกแต่ง ให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดเก้าอี้นั่งเล่นพร้อมโต๊ะกลาง
แรงบันดาลใจที่เราเอากลุ่มนี้ขึ้นมาพัฒนา แล้วก็ดึงเอาอัตลักษณ์ของ ศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างเข้ามาใช้ ก็เพราะว่า เราต้องสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ แล้วสิ่งความแตกต่างตรงนี้ก็ต้องมาจากสิ่งที่มีอยู่ในพื้นเพในดั้งเดิมของคนในแถบนี้ ลายศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างนะครับ ลายศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างก็เป็นลายหนึ่งที่มีลีลา มีความสวยงามอยู่ในตัว ซึ่งสามารถที่จะมาประยุกต์ดัดแปลงหรือปรับแต่งให้มันเข้ากับลักษณะของผืนเสื่อได้ โดยเฉพาะลายขิดสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้ ลายขิดเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนหน่อยหนึ่งในการสร้างลวดลาย แต่เราก็พยายามเลือกลายที่มันเหมาะสมกับตัวเสื่อลายขิดนะครับ
ด้วยฝีมือและภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ได้นำมารวมกับแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอเสื่อผือบ้านกุดกระเสียน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกทั่วไป โดยนำไปประยุกต์และตกแต่งกับชุดเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้นั่งเล่นและโต๊ะกลาง
พอถึงลายใหม่ที่ได้มาค่ะ เห็นแล้วแปลกตาค่ะพอเฮามาทอเป็นผืนแล้วก็สวยงามค่ะกะทางกลุ่มก็เลยแปรรูปมาเป็น กระเป๋า เป็นกล่องกระดาษทิชชู่และเป็น ที่วางรองจาน และกล่องอเนกประสงค์ค่ะมีหลายหลากที่เฮาเฮ็ดอยู่ในกลุ่มค่ะ ถ้า ออกสู่ตลาดนี่คิดว่าสิขายดีค่ะ เพราะว่า มันบ่ลายคือแต่เก่ามันลายออกมาใหม่แปลกสะดุดตา ค่ะ